ไปดูจระเข้ดู
อืม อืมเคยเห็นแล้วจระเข้
ถ่ายลงเลย
นี่นะคะ หน้าตึกนะคะ หน้าตึก อยู่หน้าตึกคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีม.นครพนมค่ะ แปลงดอกไม้สวยๆนะคะ ดูสิ สีหวานแหววมาก สวยมาก ดอกไม้มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ติดกับถนนสายนครพนมมุกดาหารนะคะมมเกษตร คณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนม
ไม่มีเกียรติด้วย
สวยมาก แล้วจะพาไปชมสัตว์นะคะ มีสัตว์ให้เด็กๆดูด้วย วันนี้เป็นวันงาน วันนี้เป็นงานวันแรก
พี่หนู
วันเกษตรลุ่มน้ำโขง อะไรลูก
เบอร์เกอร์
อะไรลูก
มากินเบอร์เกอร์
โอ้มันจะกินเบอร์เกอร์มันหิวเนาะ อันนี้คือตัวอะไรครับ แกะเหรอ ทำไมขนเป็นอย่างนี้ล่ะแกะ
เขาตัด
ไม่ตัดแหละถึงเป็นอย่างนี้ นี่ดูซิในขนนี่ โอ้ มันกินได้ด้วยเหรอเบอร์เกอร์นะ
เบื้องเนาะคุณเอาเอาไปใกล้บ่าวดิ
อ่า เห็นคนกินก็จะหิวด้วยใช่ไหม มีแกะแล้วก็แพะด้วยใช่ไหมเนี่ย ตัวเล็กๆนี่แพะใช่ไหมนี่
เอ้ตัวตัวสีดำๆมาแพะ อุ้ย เดี๋ยวแกมันดิ
มีทั้งแกะมีทั้งแพะเลย
เดี๋ยวให้มันกินได้ไหม
มีจระเข้ด้วยใช่ไหม
มีข้างบน
จะพาไปดูจระเข้
ตามมา
อืม ขึ้นดีๆหน่อย เอาของจริงเหรอนะ
รู้แล้ว
โอ้โห <laughs> กินคนได้ทั้งตัวเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนี้
ยังอยู่ที่เดิมแต่ไม่มี
อาปากอาซา
โอ้โห
อะไร
เลย
กินคนได้ทั้งตัวเลยนะนั่น
โอ้
อ้าว
ปากกว้างกว่าเดิม
เหมือน เหมือนก้อนหินเลยเนาะ
จระเข้ปลอม
โยนโยนหินใส่ดิจะรู้ของจริงของปลอม
โอ้ ว้าย ไม่
น้ำเขียวเออเฮ้ออยู่นี่
น้ำเขียวเออเฮ้อเลย
ของจริง
เขียวคิง
ของจริง ของจริง จระเข้ของจริง อะไรลูก
ระวังโทรศัพท์ตก ไปดูกันตา
ไปไปดูกันต่อ
ลองเอาเนื้อโยนไปให้มันดิจะรู้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
เอ๊ะ มันกินนะมันกินอ่ะมันกินเลย
มันจะกินทั้งตัว
จับนิ้วตัวเองนะแล้วโยนให้มันนะมันจะได้รู้เลยว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
มาชมแป้งดอกไม้กันดีกว่า
นะพี่นะ
โอ้โห สวยมากเลยดาวกระจาย สวยมากเลย หอมด้วย มีกลิ่นด้วยนะเนี่ย มีกลิ่นด้วยนะ หอมอ่อนๆ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก สาวแก่กับดงดอกไม้หวานแหววนะคะ สวยไหมคะ สาวแก่สาวเฒ่ากับดงดอกไม้สีหวานแหวว วันนี้มากลับมาจากมุกดาหารนะคะ พาหลานไปหาหมอ มาแวะงานเกษตรลุ่มน้ำโขงอยู่มอเกษตร มหาวิทยาลัยเกษมหาวิทยาลัยนครพนม คณะเกษตรศาสตร์นะคะ อยู่บ้านหนองเซาค่ะ ตรงข้ามกับเรือนจำนครพนมนี่แหละค่ะ มีของกิน มีต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ พาหลานๆมาแวะชม มีบ่อจระเข้ด้วย แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง มีแกะ มีแพะ กรงแกะกรงแพะ แล้วก็มีสวนดอกไม้สวยๆ นี่ หน้าคณะเกษตรนะคะ อยู่หน้าคณะเกษตร และเทคโนโลยี ม.นครพนมค่ะ งานว่าเริ่มวันนี้นะคะ งานเริ่มวันนี้ ใครว่างๆ แวะมาชม มาช็อป มาซื้อต้นพันไม้ไปปลูกได้ค่ะ